ว่าตอนนี้ รู้สึกเขินมาก เพราะไม่เคยร้องเพลงต่อหน้าชุดชั้นในมากมายขนาดนี้ ยังไงก็ช่วยแอมร้องแล้วกันแล้วก็สนุกไปด้วยกันแล้วกันนะครับเพื่อแก้เขินให้แอมเนาะ ก็ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่งานของวาโก้นะครับผมวันนี้นะครับเปิดตัวสินค้าชนิดใหม่นะครับด้านหลังนี่เอง Double Kiss ตอนแรกก็ยังงงอยู่ว่าเฮ้ยอะไรคือ Double Kiss อะไรคือการจูบสองรอบแปลเป็นไทยอะไรเงี้ยแต่ว่ามันคือคอลเลคชันใหม่ของวาโก้นี่เองนะครับผมก็อยากจะฝากทุกๆคนนะครับผมบูธของวาโก้นะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับผมที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับผมจัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก สิงยี่สิบหก กรกฎาคมจนถึงวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนะครับผมยังไงก็ฝากประชาสัมพันธ์ต่อๆกันไปด้วยนะครับลดราคาด้วยนะครับ งานดีๆอย่างนี้นะครับนานๆจะมีทีนะครับ อย่าลืมนะครับอย่าลืมมาวันนี้นะครับช่วงนี้อยู่กับผมแอมเดอะสตาร์เจ็ดอย่างแน่นอนครับผมแล้วก็วันนี้แอมจะนำเพลงแล้วก็นำความสนุกความสุขมามอบให้กับทุกๆคนนะครับไปฟังเพลงต่อไปกันเลยดีกว่าครับผมเพลงนี้เนี่ย ขอมอบให้กับ นางแบบชุดชั้นในข้างหลังนะครับ โอ้โหด้วยอ่ะ ลองไปฟังกันเลยดีกว่าเพลงอะไร จะบอกว่าเก็บอยู่ในหัวใจครับ คืนอาจจะหมุนผ่าน วันอาจจะหมุนเวียน บางสิ่งยังเหมือนเก่า บางอย่างยังไม่เปลี่ยน จากวันที่พบกัน ถ้าตอนที่ฝนพรำ ภาพยามดอกไม้บาน ภาพรอยยิ้มของเธอ ความสุขทุกๆอย่าง ยังเก็บมันไว้ เก็บอยู่ในหัวใจ ของฉัน เก็บคืนวันงดงามที่มี จดจำทุกชั่วโมงที่ดี นาที ที่เราสองคน ได้สบตากันเก็บอยู่ในหัวใจ ดวงนี้ เก็บภาพเธอคนดีตราบนานจนแสนนาน ไว้อยู่เคียงข้างใจ ในค่ำคืนและวัน ที่ฉันขาดเธอ ถึงอยู่เพียงผู้เดียว นับต่อจากนี้ไป ฟ้าอาจจะร้ายดา หนาวเหน็บสักเท่าไหร่ แต่ใจจะไม่เหงา เก็บอยู่ในหัวใจ ฉัน เก็บคืนวันงดงามที่มี จดจำทุกชั่วโมงที่ดี นาที ที่เราสองคน ได้สบตากันเก็บอยู่ในหัวใจ ดวงนี้ เก็บภาพเธอคนดี ตราบนานจนแสนนาน ไว้อยู่เคียงข้างใจ ในค่ำคืนและวัน ที่ฉันขาดเธอ จดจำทุกชั่วโมงที่ดี นาที ที่เราสองคน ได้สบตากันเก็บอยู่ในหัวใจ ดวงนี้ เก็บภาพเธอคนดี ตราบนานจนแสนนาน ไว้อยู่เคียงข้างใจ ในค่ำคืนและวัน ที่ฉันขาดเธอ ไว้อยู่เคียงข้างใจ ไว้เตือนคืนและวัน ที่ฉันเคย มีเธอ ขอบคุณครับ